ในที่สุดฉันไม่ไปไหน มีความลึกซึ้งอยู่ข้างใน ทำได้เพียงมองดาวอยู่บนฟ้า รอแค่เพียงให้เธอนั้นมาหา แล้วฉันก็คงไม่ชักช้า ที่ฉันจะพูดมันออกไป ฉันรักเธอคนดีได้ยินไหม และยืนยันว่าพูดมันจากใจ ไม่อยู่เคียงข้างกันมันคงจะดี อยู่กันเป็นนิรันดร์ไม่จากกันตลอดชีวิต แม้จะให้ต้องตายผมก็จะยอมเธอคนดี ต่อให้เป็นเจ้าหญิงฉันเจ้าชายได้ไหมคนดี ตัวเธอน่ะสวยกว่าใคร ตัวฉันก็ยังเฝ้ามอง ตัวเธอน่ารักชิบหายใครๆก็อยากจับจอง ความรักที่มีให้เธอน่ะเปรียบเป็นเหมือนดังทอง กูกลัวโดนปฏิเสธจนกลายเป็นเหมือนดังฟอง อยู่เคียงข้างฉันและนั่งเล่นใต้แสงจันทร์ ยังรอเวลาที่เราจะได้รักกัน ในที่สุดฉันไม่ไปไหน มีความลึกซึ้งอยู่ข้างใน ทำได้เพียงมองดาวอยู่บนฟ้า รอแค่เพียงให้เธอนั้นมา แล้วฉันก็คงไม่ชักช้า ที่ฉันจะพูดมันออกไป ฉันรักเธอคนดีได้ยินไหม และยืนยันว่าพูดมันจากใจ ให้นับจากนี้อยู่เป็นนิรันดร์จนกว่าชีวิตของกันและกันจะดับสูญ จนกว่ามีคนมาเป็นพยาน จนกว่าจะกลายเป็นตำนาน อยู่เคียงข้างฉันและนั่งเล่นใต้แสงจันทร์ ยังรอเวลาที่เราจะได้รักกัน ในที่สุดฉันไม่ไปไหน มีความลึกซึ้งอยู่ข้างใน เธอได้เพียงมองดาวอยู่บนฟ้า รอแค่เพียงให้เธอนั้นมาหา แล้วฉันก็คงไม่ชักช้า ที่ฉันจะพูดมันออกไป ฉันรักเธอคนดีได้ยินไหม และยืนยันว่าพูดมันจากใจ ในที่สุดฉันไม่ไปไหน มีความลึกซึ้งอยู่ข้างใน ทำได้เพียงมองดาวอยู่บนฟ้า รอแค่เพียงให้เธอนั้นมาหา แล้วฉันก็คงไม่ชักช้า ที่ฉันจะพูดมันออกไป ฉันรักเธอคนดีได้ยินไหม และยืนยันว่าพูดมันจากใจ นานานา